สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้เพื่อนๆพี่ๆอยู่กับเพิร์ทและหมวยเล่าข่าว around the world นะคะ ถ้าดูแล้วหน้าตารายการเปลี่ยนแปลงแปลกไปบ้างก็อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ เนื่องจากเป็นรายการใหม่เนาะ เราก็พยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้รายการเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เพื่อนๆดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มีความเห็นเสนอแนะได้เต็มที่เลยค่ะ เปิดอ่านทุกอันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรายการด้วยค่ะ และสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะ ว่ากันถึงการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ หรือตามเวลาประเทศไทยก็คือตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการประกาศดอกเบี้ยนโยบายนะว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งตามคาดการณ์ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ และผลออกมาก็เป็นไปตามคาดค่ะ FED ประกาศขึ้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองนะคะ พร้อมกับย้ำสร้างความมั่นใจว่า recession ของสหรัฐยังไม่เกิดค่ะคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินนะคะ หรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะของธนาคารกลางสหรัฐ มีมติเป็นเอกฉันท์เลยค่ะ สิบสองต่อศูนย์ ในการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของ FED ค่ะ เนื่องจากเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยในสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด สอง ครั้งติดต่อกันนะคะ และเป็นการดำเนินงานที่เข้มงวดที่สุดของ FED ค่ะ นับตั้งแต่ที่ FED กำหนดให้อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเป็นเครื่องมือสำคัญด้านนโยบายการเงินในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์และทำให้อัตราดอกเบี้ยในขณะนี้อยู่ในระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ที่ FED ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง ครั้งติดต่อกัน และตามแถลงการณ์ของ FED นะคะ ยังคงส่งสัญญาณที่จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อสกัดเงินเฟ้อไม่ให้ขยับเพิ่มขึ้นนะคะดังที่เขาบอกไว้ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ครั้งที่แล้วนะว่า FED จะทำทุกวิถีทางเพื่อลดอัตราเงินเฟ้อให้เหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ รวมทั้งการปรับลดขนาดงบดุลนะคะ พร้อมทั้งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังมีปัจจัยบวกอยู่ ในขณะที่การใช้จ่ายและการผลิตได้ชะลอตัวลง แต่การจ้างงานยังคงแข็งแกร่ง และอัตราว่างงานยังคงอยู่ในระดับต่ำค่ะอย่างไรก็ตาม FED เตือนว่าภาวะเงินเฟ้อยังคงเป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากมีแนวโน้มขยับตัวในระดับสูงค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงปัจจัยไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ยังมีผลต่อเงินเฟ้อ ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ราคาอาหารและพลังงานที่ยังพุ่งสูงต่อเนื่องจากสงครามในยูเครน และกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วโลกที่ชะลอตัวลง และในส่วนของงานแถลงข่าวหลังจากการประกาศดอกเบี้ยนะคะ เจอโรม พาวเวล ประธานเฟดได้ใช้โอกาสนี้แสดงความเชื่อมั่นค่ะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังไม่ก้าวเข้าสู่ภาวะถดถอย เพราะนโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเพื่อสู้กับวิกฤตเงินเฟ้อในขณะนี้ พาวเวลกล่าวชัดเจนนะคะว่าตนไม่คิดว่าเศรษฐกิจของสหรัฐในเวลานี้เข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างที่นักวิเคราะห์หลายสำนักกังวลกันค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจในเวลานี้ยังมีอีกหลายภาคส่วนที่ดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ เช่นตลาดแรงงานที่ยังขยายตัวได้อย่างแข็งแกร่ง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องสมเหตุสมผลนะคะ ที่จะบอกว่าตลาดเข้าสู่ภาวะถดถอย ท่ามกลางปัจจัยบวกที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหล่านี้ค่ะ และการตัดสินใจเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นอีกความพยายามล่าสุดในการบรรเทาแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงขยับขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ กว่าปีค่ะขณะเดียวกัน พาวเวล ก็กล่าวอย่างชัดเจนนะคะว่าแม้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัดส่วนที่สูงอาจจะยังจำเป็นในอนาคตอีกครั้ง แต่ในท้ายที่สุดแล้วจะย่อมมีจังหวะเวลาที่ธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นต้องชะลอการปรับดอกเบี้ยในที่สุดค่ะ การออกมาให้ความเชื่อมั่นของ พาวเวล ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการตอกย้ำให้บรรดานักลงทุนคลายความกังวลค่ะ จากผลกระทบของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ที่อาจฉุดรั้งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะ หลังจากการระบาดครั้งใหญ่ของไวรัสโควิดนะคะให้เข้าสู่ภาวะถดถอย โดย พาวเวล ก็ย้ำว่าเฟดจะจับตาสถานการณ์และข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้าดำเนินการใช้มาตรการใดๆต่อไปในอนาคตค่ะ และในการวัดว่าเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือไม่นะคะ เรามักจะดูจากตัวเลข จี ดี พี ค่ะ ซึ่งในไตรมาสแรกของปีได้ประกาศไปแล้วที่ลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ตามเวลาสหรัฐนะ ซึ่งเอ่อเท่าที่เพอเช็คดูนะคะ น่าจะออกประมาณช่วง สองทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด ในไทยค่ะ หมายความว่าตอนที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปก็ตัวเลขน่าจะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิร์ทเอาไปอัปเดตในคลิปสั้นอีกทีนึงค่ะ ซึ่งถ้าตัวเลข จี ดี พี ในคืนนี้นะคะ ออกมาเป็นบวกหรือตามคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นผลดีต่อตลาดค่ะ แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาเป็นลบ แสดงถึงตัวเลข จี ดี พี ที่ติดลบถึง สอง ไตรมาสติดต่อกัน ก็จะแสดงถึงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เฟดย้ำว่า จี ดี พี เป็นแค่ปัจจัยส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ในการพิจารณาเศรษฐกิจถดถอย ขณะที่พาวเวลก็แนะนำให้บรรดานักลงทุนนะคะ เปิดรับรายงานรอบแรกของ จี ดี พี สหรัฐไตรมาสสองด้วยความระมัดระวัง และอยากให้มองปัจจัยอื่นๆด้านเศรษฐกิจประกอบด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเขาไม่อยากให้เรากังวลนั่นเองนะคะ และในช่วงตอบคำถามนะคะ คำถามของบรรดานักวิเคราะห์ในเวลานี้ก็คือการที่เฟดจะสามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการปรับขึ้นดอกเบี้ย โดยที่ไม่ให้เศรษฐกิจบาดเจ็บได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเดวิด เคลลี่ หัวหน้านักยุทธศาสตร์ระดับโลกของ เจ พี Morgan Asset Management กล่าวว่าเศรษฐกิจจะเปลี่ยนจากจังหวะร้อนแรงเป็นจังหวะนุ่มนวลได้อย่างราบรื่นหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานะปัจจุบันของเศรษฐกิจและวิธีการที่เฟดดำเนินนโยบายอยู่ในเวลานี้ค่ะ เคลลี่มองว่าเฟดต้องดำเนินการรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อน มิฉะนั้นกลยุทธ์ของเฟดอาจชะลอการเติบโตทางเศรษฐกิจในขณะที่อัตราเงินเฟ้อก็ยังคงเติบโต และอัตราเงินเฟ้อดังกล่าวอาจนำไปสู่การสูญเสียความเชื่อมั่นว่าเฟดจะสามารถตอบสนองต่อเสถียรภาพด้านราคาและการจ้างงานสูงสุดได้ค่ะ ซึ่งความเห็นดังกล่าวก็สอดคล้องกับจุดยืนของพอเวลนะคะ ที่กล่าวว่าความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดต่อเศรษฐกิจคือภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ พูดง่ายๆก็คือหน้าที่ของเฟดคือการควบคุมสภาวะเงินเฟ้อนะคะ ไม่ใช่เรื่องภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ และถ้าหากเราดูย้อนไปถึง สิบเอ็ด รอบของการใช้นโยบายเข้มงวดทางการเงินของเฟดนะคะ จะพบว่าสามารถหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยได้สำเร็จเพียง สาม ครั้งเท่านั้นค่ะ และในแต่ละครั้งนะคะ อัตราเงินเฟ้อก็ต่ำกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ดังนั้นสถานการณ์ในเวลานี้ก็ทำให้นักวิเคราะห์และนักลงทุนในตลาดอดกังวลไม่ได้นะคะ ว่าการดำเนินงานของเฟดในครั้งนี้จะได้ผลหรือไม่ค่ะ นักวิเคราะห์ของ BlackRock กล่าวว่าผลลัพธ์แบบ soft landing ไม่น่าเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะธนาคารกลางสหรัฐในวันนี้เผชิญหน้ากับ สอง ปัจจัยที่มีน้ำหนักต่อเศรษฐกิจทั้งคู่ค่ะ คือระหว่างการเติบโตและอัตราเงินเฟ้อ โดย BlackRock คาดว่าเฟดจะเปลี่ยนแนวทางนโยบายการเงินปีหน้าค่ะ เมื่อผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการเพิ่มของอัตราดอกเบี้ยมีความชัดเจนมากขึ้น ทางด้านตลาดหุ้นของสหรัฐนะคะ ดัชนีหุ้นพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในช่วงบ่ายค่ะ เมื่อพอเวลนะคะ ประธานเฟดกล่าวแสดงความเห็นระหว่างการแถลงข่าวเกี่ยวกับขนาดของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางในการประชุมครั้งต่อไปเดือนกันยายนค่ะ ว่าจะขึ้นอยู่กับปัจจัยและบริบทแวดล้อมของเศรษฐกิจในช่วงเวลานั้นๆเป็นหลัก พร้อมทั้งส่งสัญญาณบอกว่าในที่สุดแล้วเฟดจะชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อสภาวะทางเศรษฐกิจสอดคล้องกับเงื่อนไขของเฟดค่ะ เรียกง่ายๆก็คือนักลงทุนส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งติดต่อกันนี้น่าจะเป็นจุดพีคแล้วนะคะ ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนไม่น่าจะถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ แต่น่าจะลดลงเพียง ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นค่ะ ทางด้านตลาดหุ้นและสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำบิตคอยน์ก็เลยตอบสนองในทางบวกนะคะ ประกอบกับที่นายพอเวลออกมายืนยันหนักแน่นเลยนะคะ ว่าเศรษฐกิจสหรัฐในขณะนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างที่หลายคนกังวลกันค่ะ ยังคงมีหลายด้านของเศรษฐกิจที่ทำงานได้ดีนะคะ บรรยากาศการซื้อขายในตลาดก็เลยกลับมาคึกคักค่ะ โดยดัชนีอุตสาหกรรมนะคะ ดาวโจนส์พุ่งขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ปรับขึ้น สอง จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ Composite นะคะ ปรับขึ้นถึง สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โดยหุ้นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่ามีอานิสงส์ในการเปิดเผยผลประกอบการประจำไตรมาสของบริษัทด้านเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐนะคะ อันได้แก่ Alphabet Microsoft และ Meta ค่ะ ด้านหัวหน้ากลยุทธ์การลงทุน iShares นะคะของ BlackRock ประจำทวีปอเมริกาก็กล่าวว่าเหตุผลที่ทำให้ตลาดโล่งใจได้บ้างก็เพราะว่าเฟดเนี่ยยอมรับแล้วนะคะว่าอาจจะมีผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจตามนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐค่ะด้านตลาดหุ้นของไทยเรานะคะ เนื่องจากอยู่ในช่วงวันหยุดยาวพอดีนะ ก็ต้องจับตาดูในวันจันทร์ที่จะถึงนี้อีกทีนึงค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขึ้นตามสหรัฐหรือไม่นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับประเด็นในวันนี้ขอบคุณบทความจาก Standard Wealth ด้วยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆมีความเห็นยังไงกับข่าวนี้นะคะ คลายความกังวลตามไปด้วยไหม คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Money Hero กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนค่ะ ส่วนใครที่อยากติดตามข่าวสารจากเรานะคะ ก็สามารถแอดไลน์ at Money Hero ไว้ได้นะคะ เราก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับคอร์สต่างๆ สมาชิก Facebook กลุ่มปิด แล้วก็สินค้าอย่างหมวกใบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ใน ไลน์ แอดเลยค่ะและใครที่อยากติดตามเพิร์ดก็สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist เมาใหม่เจออะไรในช่อง Money Hero นะคะ เดี๋ยวเพิร์ดเปิดให้ดูค่ะ พอเข้าไปในช่องนะคะ เข้าไปในส่วนของ playlist ก็จะเจอ playlist นี้ค่ะ รวบรวมคลิปทั้งหมดที่เพิร์ดเคยทำไว้นะคะ จะมีการคัดหุ้นรายสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตข่าวสำคัญสำคัญให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ส่วนอันไหนเป็นข่าวด่วนข่าวไวก็ติดตามได้ในช็อตของช่องเลยค่ะและสำหรับวันนี้เพิร์ดลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย